สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้เย็นนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพลาดไม่ได้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ หากสาวไทยคว้าชัยไม่ได้ โดยทีมสาวเวียดนามเจ้าภาพโชว์ฟอร์มเด็ดในครั้งก่อน เอาเซตจากสาวไทยแบบไปไม่เป็น1เซตขาดลอย ผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าสาววัยรุ่นหรืออาจจะเป็นเพราะแรงกดดันจากกองเชียร์เจ้าภาพแต่ที่แน่ๆก็คือเสียงเชียร์จากเจ้าภาพมีผลแน่นอน แต่ฝีมือและประสบการณ์สาวไทย จะช่วยให้ผ่านศึกนี้คว้าชัยคว้าเหรียญทองได้หรือไม่ หลังจากที่ไม่มีรุ่นพี่เหล่าเซียน ก็ต้องติดตามเชียร์กันด้วยนะครับในเวลา 17 นาฬิกา หรือ 5 โมงเย็นวันนี้แฟนคลับวอลเลย์บอลอย่าลืมเชียร์กันนะครับ